สวัสดียามแลงครับตอนนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับอยู่ที่ถนนคนเดินแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นถนนคนเดินหากระจัดนะครับนี่ของขายกันเลยยังบ่หลายครับ บรรยากาศครับพี่น้องนี่ร้านขายมันปิ้งครับ มันปิ้งที่ถนนคนเดินแม่กำปองครับมีทุกแลงวันศุกร์วันเสาร์ครับอันนี้เป็นขนมข้าวต้มครับนี่ของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณแม่ครับขึ้นไปข้างบนมีอะไรไหมครับ
มีร้านค้าค่ะแต่ร้านเพิ่งจะทยอย
ร้านค้าเนาะ
มันยังไม่เยอะค่ะเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดเนาะครับเนาะเพิ่งเปิดใหม่เนาะ
เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นถนนคนเดินอาหารประจำท้องถิ่นของชาวแม่กำปองครับข้างหน้าครับนี่เป็นถนนคนเดินสตรีทฟู้ดครับนี่ เป็นถนนคนเดินเปิดใหม่ครับของขายก็เลยยังบ่หลายครับ ครับร้านขายของฝากของที่ระลึกครับสินค้าแฮนด์เมดจากแม่กำปองครับ นี่พี่น้องครับ กระเป๋าตะหักข้างหน้าครับนี่ ทำด้วยผ้านะครับ อันนี้เป็น ในอนาคตครับบอนนี้จะเป็นไอ้ถนนสายวัฒนธรรมครับเป็นถนนคนเดินแม่กำปองครับแต่ว่าผมมาตอนนี้ครับเปิดหากับเปิดใหม่ของขายกันเลยยังบ่หลายครับอันนี้เป็นเสื้อผ้าท้องถิ่นของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศนักท่องเที่ยวครับพากันย่างเลาะเที่ยวยามแลงนะนี่5 โมงแลงครับมาหาเลาะเบิ่งบรรยากาศ ไอ้ถนนคนเดินนะครับพี่น้องนี่ ร้านขายกาแฟครับมานี่ กาแฟแม่กำปองพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเป็นจุดเช็คอินครับกาแฟม่วนใจนี่ พี่น้อง อันนี้เป็นโฮมสเตย์เจียนจิล่าครับ จุดที่ผมย่างอยู่นี่ครับเป็นถนนคนเดินแม่กำปองครับอยู่ห่างจากหมู่บ้านแม่กำปองประมาณ1 กิโลเมตรครับเฮาถ้ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สบายครับได้เลาะนะครับที่จะเป็นพักปลูกตามหัวตามริมทางของชาวบ้านครับ อันนี้ครับร้านขายน้ำกระบอกไม้ไผ่ น้ำเก๊กฮวยน้ำตะไคร้ด้วยครับเนาะ อร่อยไหมครับอร่อยไหม อร่อยเนาะ น้ำกระบอกไม้ไผ่พี่น้องเลยนี่น้ำฮ้อนครับอร่อยไหมเลย นี่ครับ น้ำขิงน้ำตะไคร้น้ำเก๊กฮวยครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งทางเทิงครับ พี่น้องเอ้ย ตลาดหนึ่งของขายมีอยู่ 2-3 ร้านครับ ผมเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับนี่ น้ำมะตูมขนมจีบชุดละ30 บาทอันนี้ ครับ พี่น้องเอ้ยขนมจีบแม่กำปองครับ
เจ้า ขนมจีบแม่กำปอง
ถนนคนเดินแม่กำปองนะครับตามที่ผมสอบถามแม่ค้าเบิ่งนะครับเพิ่นหากระเปิดใหม่ได้บ่กี่สัปดาห์ครับแล้วก็ที่สำคัญครับร้านค้าร้านขายของก็ยังบ่ค่อยหลายครับนี่หากเห็นป้ายแล้วครับนี่ พี่น้องเอ้ย ถนนคนเดินแม่กำปองครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับคนนะ เดี๋ยวผมสโลว์ย่างขึ้นไปว่ามันจะมีอย่างนะ บ้านพักแสนสุขอันนี้ ส่วนหลายก็เป็นพวกเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์แหละครับที่เอาแถวๆบริเวณถนนคนเดินนะครับนี่ ครับ นี่ครับบรรยากาศด้านในถนนคนเดินแม่กำปองก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่หน้าเฮือนเลยครับ พี่น้องเอ้ย อันนี้ร้านขายไส้กรอกครับ ร้านขายไส้กรอก นะครับ สินค้าหรือว่าอาหารนี่บ่ค่อยหลายครับ นี่ ร้านขายอาหารครับพี่น้องนี่ ร้านขายยำบุฟเฟ่ครับขายไม้ละ10 บาทครับยำให้ฟรีครับร้านนี้นี่ครับ อาหารการกินพี่น้องชาว แม่กำปองครับ อันนี้เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟเครื่องดื่มขนมปังปิ้งครับ บรรยากาศเงียบๆครับ ในจุดที่ผมย่างนี่ครับถนนคนเดินนี่ครับอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านแม่กำปองนี่ประมาณ1 กิโลเมตรครับท่านใดที่มีมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขับมาเที่ยวได้ครับแต่ถ้าคนที่ย่างมาเที่ยวก็ไกลนิดหน่อยครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ถนนคนเดินนี่ครับที่ว่าเงียบเหงาครับ ส่วนหลายคนที่มาเที่ยวแม่กำปองมันก็จะไปเที่ยวชูพุ่นแหละครับอยู่ไอหมู่บ้านแม่กำปองที่มีไออัวแม่นิ่มนะครับบนนั้นนะครับเป็นจุดเช็คอินของแม่กำปองนะครับย่างเที่ยวบริเวณถนนคนเดินแม่กำปองครับผมนับร้านได้เลยครับมีอยู่ประมาณ5-6 ร้านครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกร้านไอขายมันปิ้งแล้วก็มีพวกไอขายน้ำเก๊กฮวยแล้วก็มีร้านขายยำเมื่อกี้แหละครับอยู่ 3-4 ร้านนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศยามแลงครับที่บ้านแม่กำปองครับนี่บรรยากาศนักท่องเที่ยวครับมากินข้าวแลงครับนี่ ครับมากับมานั่งเฝ้าไปน้องเอ้ย แม่กำปองป้ายแดงครับร้านนี้นะ นี่ครับเมนูอาหารที่ร้านแม่กำปองป้ายแดงครับมีหมูย่างข้าวเหนียวหมูย่างเน้นหมูย่างอยู่นี่ครับมีทั้งร้านน้ำตกแล้วก็มีต้มแซ่บยำหมูมะนาวครับทอดปีกไก่แล้วก็ผัดฟักแมวใส่ไข่ครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่ครับข้างหลังผมนะครับนี่มานั่งเฝ้าบุปผาเลยครับ บรรยากาศนะครับ ตาแพงพี่น้องเอ้ยมาอะไร นี่ครับผมจะพาย่างลงมาทางล่างมาแล้วครับไปจุดที่มันมีคนเที่ยวหลายนะ ครับ เมื่อกี้ผมไปลอดถนนคนเดินมาอีกจุดหนึ่งที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านแม่กำปองประมาณ1 กิโลเมตรไปเบิ่งแล้วกับร้านค้ากับบ่ค่อยหลายครับมีอยู่ 3-4 ร้านครับส่วนจุดนี้ครับเป็นจุดไอ้บริเวณภายในหมู่บ้านแม่กำปองครับซึ่งเป็นจุดไอ้ผู้คนนิยมมาเที่ยวแล้วก็มากินข้าวแลงมานอนค้างคืนอยู่นี่นะครับนี่ร้านนี้ครับข้างหน้านี่ครับร้านข้าวซอยกอยใจครับมี2ชั้นครับนี่ เป็นร้านอาหารครับที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ บรรยากาศคนมาถ่ายรูปเซลฟี่ครับ ทางขวามือจะเป็นร้านขายพวกไอ้มันปิ้งครับนี่ยามหนาวกินปิ้งมันนะครับนี่ ร้านนี้นะนี่เด็ดครับนี่ แล้วก็มีพวกเมนูไส้อั่วครับร้านนี้นะนี่ครับไส้อั่วสมุนไพรซึ่งเป็นเมนูประจำท้องถิ่นของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ สุดยอดครับนี่ ไส้อั่วแม่กำปองครับ ไส้อั่วแนวแซ่บอาหารเด็ดของชาวแม่กำปองครับทางขวามือนี่ครับทางขึ้นไปนี่ครับจะเป็น ร้านข้าวซอยกอยใจครับเชิญด้านในครับเป็นจุดที่มีความสวยงามนี่ครับ นั่งกินข้าวมาน้ำส้มวิวข้างล่างมาน้ำครับนี่ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปสำหรับคนที่มาเที่ยวแม่กำปองครับนี่บนนี้ครับนี่ร้านลุงปิ๊ดป้าเปงครับร้านนี้นี่เป็นจุดเช็คอินครับบนนี้นะนี่ น้องโอ้ยนี่นางแบบก็งามพี่น้องเอ้ย นี่ครับสวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ นางแบบก็งามแล้วก็รูปภาพก็งามครับนี่ จุดนี้ครับนี่ร้านไส้อั่ว แม่นิ่มครับเป็นร้าน ดังร้านฮิตครับ เปิดมานานนะครับ อันนี้ครับร้านนาผ้าเมืองครับร้านขายเสื้อผ้าท้องถิ่นครับอันนี้ นี่พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าท้องถิ่นของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ห้ามทิ้งขยะตรงนี้นะเพิ่นว่าไปนะครับ ส่วนทางเทิงจะเป็นร้านขายหมูจุ่มครับเมนูหมูจุ่มนะนี่ร้านนี้ครับอัญชันข้าวซอย ในร้านแมวดอยแกลเลอรี่ครับเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกครับ อันนี้จะเป็นร้านหมูจุ่มเดอะดิ้งครับอันนี้ ชุดละ199 บาทครับ ครับ บรรยากาศเวลา 5:30 6 โมงนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มนะครับมาหาเลาะกินข้าวแลงครับ นี่ครับ ร้านนี้ครับร้านเด็ดเลยครับนี่ร้านแซ่บนะนี่ พี่น้องเอ้ย ย่างไส้โอ้แม่ค้าชิมเมื่อกี้อร่อยมากครับขออีก50 บาทครับ
ค่ะ
ขออีก50 บาทแล้วก็ นั่งกินได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับเอา50 บาทแล้วก็เอาข้าวเหนียวด้วยครับ
ไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ โอเคครับ นี่ครับอันนี้ถือว่าเป็นร้านเด็ดครับร้านปิ้งไส้หมูครับนี่ไส้อ่อนนี่ครับนี่น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลยครับ เมื่อตอนเที่ยงผมกินแล้วรอบนึงแต่ว่าติดใจมากินอีกนะครับ อันนี้ใส่จานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม นี่ครับ น้ำจิ้มอร่อยมากครับ
จ้ะอ๋อค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยครับ พี่น้องครับ ย่างไส้อ่อนครับพี่น้องเอ๋ยกินแก้เบียร์คือแซ่บครับนี่ พี่น้องเอ๋ยสุดยอดนี่ครับได้เลยครับ
นี่ ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับย่างไส้อ่อนเมนูเด็ดครับที่แม่กำปองครับนี่ แนวแซ่บครับ กินแก้มเบียร์คือแซ่บครับนี่ ย่างใส่น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้องเอ๋ยร้านนี้ฮะ แซ่บพี่น้องเอ๋ย มันนัวนะครับน้ำจิ้มกับน้ำมักมันแซ่บครับรสชาติมันจี๊ดจ๊าดนะครับ รสชาติของไส้หมูนะครับ มันขมพอดีครับพอดีแซ่บนะมันจะมีน้ำจิ้มนี่ที่ว่าเด็ดเลยครับ ย่างไส้นี่มันแซ่บอยู่แล้วครับแห้งมีน้ำมักน้ำจิ้มนี่เจียวแล้วก็มีรสชาติขมนิดหนึ่งแห้งคักครับ ร้านนี้ครับเป็นร้าน ยอดฮิตของเด็กน้อยครับร้านนี้ ระวังรถครับระวังรถ แม่ค้าครับไอ้จุดนี้ทำไมคนถึงชอบมาถ่ายรูปครับ ไอ้ข้างหน้านะนี่ เพราะอะไรครับ โอ้ไอ้บ้านหลังนี้เนาะเป็นใจกลางหมู่บ้านเนาะครับ สวัสดีครับเช้าสุขุสุคนครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับตื่นแต่เช้าครับ 5:30ครับรอรถโดยสารมารับไปเที่ยวไปชมทะเลหมอกยามเช้าที่กิ่วฝิ่นแต่ว่าบ่รู้ว่ายามนี้สิมีทะเลหมอกหรือบ่ครับตอนนี้ครับที่แม่กำปองนี่ครับอากาศเย็นครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศ 5:30ครับเนาะกำลังจะได้เวลารถโดยสารมาหับนะครับผมให้เจ้าของโรงแรมเจ้าของที่พักแม่กำปองแดงนี่เป็นคนติดต่อรถโดยสารมาหับผมนะครับค่ารถนี่เพิ่นคิดคนละ100 บาทเพื่อที่จะไปชมบรรยากาศยามเช้าที่ดอยกิ่วฝิ่นเพิ่นว่าจุดนั้นเป็นจุดชมวิวงามนะก็มีทะเลหมอกให้เบิ่งในตอนเช้าในช่วงหน้าหนาวครับพี่น้องเดี๋ยวผมที่ย่างลงไปพาชมบรรยากาศยามเช้าที่บริเวณภายในหมู่บ้านแม่กำปองครับเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศในช่วงเช้าตรู่กันครับถ้าขึ้นรถโดยสารที่จะพาผมไปชมทะเลหมอกแล้วก็บรรยากาศยามเช้าที่ดอยกิ่วฝิ่นครับอันนี้เป็นบ้านที่ผมพักครับนี่ บ่อนนี้แหละครับนี่บ้านแม่กำปองแดงครับเบอร์โทรตามนี้แหละครับนี่โทรติดต่อสอบถามล่วงหน้าได้ครับเบอร์โทรตามป้ายเลยครับนี่ น้องเอ๋ยบรรยากาศครับตอนนี้ครับที่ท้องฟ้านะครับก็เริ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆเลยครับนี่ บรรยากาศนะครับ ผมมาท่าขึ้นรถโดยสารครับที่จะไปชมทะเลหมอกกิ่วฝิ่นนะครับอันนี้เป็นบ้านน้อยกลอยใจครับเป็นห้องว่างห้องเช่านะครับพี่น้องนี่ พี่น้องครับตอนนี้ครับรถก็ มารับผมแล้วครับเตรียมตัวที่จะขึ้นไปชม ทะเลหมอกดอยกิ่วฝิ่นนะครับ คราวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ใช้เวลาดูดิกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ7 โมงครับลง
7 โมงลงมาเนาะ
ครับ
โอเคครับ ครับตอนนี้ที่บ้านแม่กำปองครับอากาศเย็นครับตอนนี้นะนั่งรถโดยสารขึ้นไปชมทะเลหมอกในประมาณครึ่งชั่วโมงครับจาก ตัวบ้านแม่กำปองไปยังดอยกิ่วฝิ่นครับนี่ครับตอนนี้ครับผมมาว่าแล้วครับไอ้กิ่วฝิ่นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับนี่จุดชมกิ่วฝิ่นครับขึ้นไปนี่200 เมตรครับ นี่ครับบันไดทางขึ้นไปครับ เพื่อที่จะไปชมความงามบนยอดดอยกิ่วฝิ่น ไอ้บนท่องเที่ยวภายในเขตบ้านแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ช่วงนี้ครับบรรยากาศนี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายได้ครับเพราะว่าเพิ่นมาไอ้สัมผัสอากาศหนาวแล้วก็มารอชมไอ้หมอกนะครับ
อันนั้นก็เหนื่อย
ขึ้นมายอดดอยกิ่วฝิ่นครับอากาศเย็นขนาดครับตอนนี้นะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 17-18 องศาครับ นี่ครับข้างหน้าครับมาฮอดแล้วครับนี่จุดชมวิวดอยกิ่วฝิ่นครับ บนเที่ยวในช่วงหน้าหนาว ยามเช้าที่แม่กำปองครับ โอ้ นี่ครับ นักท่องเที่ยวเดี๋ยวโคตรหลายเลยครับขึ้นมารอชมตะเวนขึ้นนะครับ ลมแห้งขนาด นี่ครับ เก็บบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งครับที่ ยอดดอยกิ่วฝิ่นแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ นะครับคนมาเที่ยวนะ เพิ่นพากันมารอชมตะเวนขึ้นครับ โอ้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ นี่ครับทางขวามือจะเป็นไอ้ จุดเช็คอินครับป้ายนะครับนี่ กิ่วฝิ่นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ความสูง 1,517 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับบนนี้นะคุณนะครับแสงตะเวนกำลังขึ้นครับ
การหันมาหน่อยการ หันมาหน่อย
วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาออนทัวร์ที่ ดอยกิ่วฝิ่นยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับ พี่น้อง บรรยากาศนักท่องเที่ยวครับมาถ่ายรูปเซลฟี่ กับป้ายครับเช็คอินนะครับ ครับสังเกต นี่ครับสังเกตเบื้องไกลๆครับจะมีเมฆหมอกปกคลุมภูเขา ไกลๆพุ่นแหละครับประมาณ 2-3 กิโลพุ่นแหละครับก็ยังมีแสงตะเวนกำลังขึ้นครับ บรรยากาศช่างภาพก็รอเก็บ ไอ้ภาพตะเวนขึ้นตอนนี้นะครับนี่ผู้คนมาเที่ยวหลายเด้อครับนี่คุณนะ จากลานกว้างๆนี่แคบไปเลยครับเพราะว่าคนมาเที่ยวในช่วงนี้หลายแห่งครับเพราะว่าที่บ้านแม่กำปองนี่กำลังฮิตครับตอนนี้นะ โอ้สุดยอดเลย มีอย่างน้อนี่ นี่ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ชายแดนระหว่างเชียงใหม่กับลำปางครับนี่ เท้าข้างซ้ายจะอยู่ลำปางเท้าข้างขวานี่อยู่เชียงใหม่ครับเป็นรอยต่อเขตระหว่างจังหวัดนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับอากาศโคตรเย็นเลยครับตอนนี้นะ ยามเช้าครับที่ ดอยกิ่วฝิ่นครับนี่ คุกซนครับวันนี้ บรรยากาศนี่งามครับ รอให้ท้องฟ้าแจ้ง กว่านี้จักหน่อยครับจะเห็นวิวงามนะ กิ่วฝิ่นสูงจากระดับน้ำทะเล 1,517 เมตรครับ นะครับเลี้ยวไปทางนั้นก็มีทะเลหมอกครับผมใกล้ๆพุ่นนะครับ เมฆหมอกภูเขาพี่น้องเอ้ย สุดยอดอาชีพในการมาเที่ยวแม่กำปองครับ ตอนนี้ครับตะเวนขึ้นแล้วครับนี่แสงพระอาทิตย์นี่โคตรงามเลยครับนี่นั่นนี่ บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวพากันมารอชมตะเวนขึ้นแล้วก็มาชมเมฆหมอกนะครับ พี่น้องอากาศดีขนาด สุดยอดครับแสงนะครับนี่ น้องเอ้ย วิวโคตรงามเลยครับตอนนี้ขนาดนี้ สุดยอดครับ สวยงามครับ คุณนะ กระโดนไทยคือสิ่งงามครับงามเนี่ยอยู่บนนั้น นะครับหนาวนี้ที่แม่กำปองครับ ย่างไปย่างมาเหรอครับพี่น้อง จุดชมวิวเป็นไงนี่ อากาศฟินๆที่ดอยกิ่วฝิ่น พี่น้องครับบรรยากาศครับ อากาศหนาวแห้งครับช่วงนี้ขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะขอตัวลงไป ยังหมู่บ้านแม่กำปองนะครับเพราะว่าอากาศหนาวครับไปหากินกาแฟยามเช้าครับ พี่น้องเอ้ย
ใกล้ไป
สุดยอดครับในการมาเที่ยวนี่ นะครับ แห้งเลยสังเกตกกไม้เนี่ยครับ อย่างเราถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศหลายๆมุมนะครับ
ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
หนาวนี้ครับที่แม่กำปองครับ งามไหมน้อง ทั้งเมฆทั้งหมอกครับ นี่ครับ หลังจากลงมาจากดอยกิ่วฝิ่นครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเขตจังหวัดลำปางครับเป็นรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำปางนะครับนี่ ข้างล่างจะมีร้านกาแฟบริการครับ กาแฟโอวัลติน นะครับวันนี้นะครับ เขตจังหวัดลำปางนี่ครับ จุดนี้ครับจะเป็นจุดบริการ กาแฟครับ มีกาแฟแล้วก็มีเตาไฟเฮามาผิงนะครับแก้หนาวนะ มีทั้งกาแฟสดกาแฟดิบโอ้โหเตาไฟครับนี่ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง
เขาบอกไม่ถึง ต้องทางของคนนี้นะ
<laughs> มาบนเดียวได้เที่ยวสวนจังหวัดครับลำปางเชียงใหม่พี่น้องนี่ คักขนาด <laughs> เราเลยดิ
เป็นหมู่บ้านที่เกิดก่อน คนยังน้อย
หลังจากที่ไปส้มไอ้ทะเลหมอกตะเวนขึ้นที่ดอยกิ่วฝิ่นครับอันนี้จะเป็นไอ้น้ำตกแม่กำปองครับนี่ ครับ พามาชมน้ำตกแม่กำปองทางลงมาจากดอยกิ่วฝิ่นนะครับย่างเข้ามาจากถนนนี่ประมาณ50 เมตรครับ นี่ครับ บรรยากาศทางขึ้นไปชม น้ำตกแม่กำปองครับ นักท่องเที่ยวหลังจากที่ไปชมตะเวนขึ้นที่ดอยกิ่วฝิ่นนี่ก็จะมาแวะเบิ่งน้ำตกอยู่บนนี้แหละครับนี่ นะครับบรรยากาศมาเที่ยวที่บ้านแม่กำปองครับนอกจากจะมานอนกลางป่าและยามเช้าก็มาชมตะเวนขึ้นที่ดอยกิ่วฝิ่นนะครับ มาชมน้ำตกครับนี่ ธรรมชาติสร้างขึ้นให้คนมาเบิ่งนะครับ ครับบนนี้ครับมีสะพานในห้องย่างไปเบิ่งวิวพร้อมครับนี่ น้ำตกแม่กำปองครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย สวยงามครับสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติครับ น้ำตกแม่กำปองครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆน้ำตกกันนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด น้ำตกครับไหลมาตามภูเขาครับลงมานะนี่ น้ำก็บ่ลึกครับ อยู่ห่างจากถนนนี่ประมาณ50 เมตรครับ